การสั่งซื้อสินค้าจากเว็บรับสั่งซื้อสินค้าเนี่ย สิ่งที่เราต้องจ่ายไปเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ค่าสินค้าอย่างเดียว มันยังมีค่าบริการหรือค่าธรรมเนียม ค่าส่งสินค้าจากญี่ปุ่นมายังโกดัง และค่าส่งสินค้าจากโกดังของเขามาประเทศไทยอีก ทั้งหมดเนี่ย รวมแล้วอ่ะมันคุ้มหรือเปล่า นี่คือคำถามสำคัญ สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Channel Aruntiwa วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับในการสั่งซื้อกันพลาจากประเทศญี่ปุ่น จริงๆต้องเรียกว่าการประมูลกันพลาจากเว็บไซต์ในประเทศญี่ปุ่นนะครับให้ทุกคนได้รับทราบเป็นข้อมูลนะครับเผื่อใครที่กำลังสนใจอยากจะสั่งซื้อสินค้ากันพลาของเล่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ก็เกริ่นนิดนึงคือก่อนหน้านี้ช่วงประมาณต้นเดือนเมษา 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ มันมีกันพลาอยู่ตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากๆนะครับพอดี ไปเปิดดู Twitter แล้วก็เฮ้ยทำไมกันพลาตัวนี้คนที่เขา คัสตอม กันพลาของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอามา คัสตอม กันเยอะแยะเลยกันพลาตัวนั้นก็คือ High Grade Maser นะครับ Type F01 02 ก็ได้จริงๆมันมี2 Type นะครับแต่ว่ามันก็คล้ายๆกันผมก็อยากได้01กันพลาตัวนี้มันออกมาสักพักแล้วแหละนะครับจากแอนิเมชัน กันดั้มฮาร์ทเวย์นะครับในไทยเนี่ยร้านค้า ไม่มีร้านไหนมีขายเลยนะครับคือผมหาหลายร้านแล้วส่วนใหญ่คือของหมดพอไปดูในเว็บอื่นๆถามว่ามีขายไหมมีขายแต่ราคาสูงมากราคาสูงจนแบบรู้สึกโอ้มันเวอร์เกินไปหน่อย ก็เลยลองดูในเว็บของญี่ปุ่นนะครับที่ผมเคยซื้อกันพลามาปรากฏก็หมดเหมือนกัน ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีมันมี Yahoo Auction อยู่นี่หว่าก็คือเว็บ Yahoo ที่คนญี่ปุ่นเขาเอาของมาลงประมูลกัน ก็เลยเข้าไปดูแล้วเราก็โอเค มีว่ะมีคราวนี้เราอยากได้ล่ะทำยังไงก็ได้รู้จักกับเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่เขารับสั่งซื้อสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นรวมถึงสามารถประมูลสินค้าจากเว็บประมูลอย่าง Yahoo Auction เว็บนั้นก็คือเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า zenmarket.jp นะครับ ZenMarket เนี่ยเป็นเว็บไซต์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับบริษัทเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นแหละ แต่ว่าเขาจะรับสั่งซื้อสินค้าจากญี่ปุ่นทุกเว็บไซต์เลยที่สามารถสั่งได้นะรวมทั้งเว็บประมูลอะไรพวกนี้ด้วย เพียงแค่เราแจ้งเขาไป เขาก็จะจัดการซื้อให้เราแล้วก็ส่งมาให้เราเราก็จ่ายเงินไปเว็บ ZenMarket เนี่ยเป็นเว็บสั่งซื้อสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นที่1คือใช้งานง่าย2คือค่าธรรมเนียมก็ถือว่ารับได้นะครับไม่แพงนะครับแล้วก็ ส่งมาไทยเนี่ยเร็วมากคือเร็วจนผมตกใจนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์แล้วก็พร้อมภาพตัวอย่างให้ดูตั้งแต่การหาสินค้าการทำการสั่งซื้อนะครับการเติมเงินนะครับมันต้องเติมเงินเข้าไปด้วยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องมีขั้นตอนอะไรกันยังไงกันบ้างจนกระทั่งสินค้ามาถึงมือเรานะครับก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลยนะครับวิธีการสั่งซื้อและประมูลสินค้าด้วยเว็บ ZenMarket ครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยให้เราเข้ามาที่เว็บ ZenMarket นะครับแล้วก็สมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยไปซะนะครับแถบด้านบนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีคำว่า Yahoo Auction อยู่ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ ซื้อ สินค้าจากเว็บไซต์ไหนบ้างซึ่งทางเว็บไซต์ ZenMarket เนี่ยเขาก็จะมี list ของเว็บต่างๆเช่น Amazon JP Yahoo Auction อะไรพวกนี้มีอยู่หลายเว็บรวมถึงเราสามารถนำลิงก์จาก เว็บไซต์ที่ขายสินค้าใดๆก็ตามในประเทศญี่ปุ่น ใส่เข้าไปตรง URL ได้ด้วยเราจะเห็นว่าข้างบนจะมีแถบคำว่ากรุณาพิมพ์ชื่อสินค้าหรือ URL อยู่ก็คือแค่เอาลิงก์นั้นอะใส่เข้าไปตรงนี้ตรงเนี้ย มันจะเป็นสินค้าที่ผมเฝ้าดูอยู่แล้วคือผมจะประมูลจากเว็บ Yahoo Auction ใช่ไหมล่ะมันก็จะมาอยู่ตรงรายการเฝ้าดูเราสามารถกดหัวใจหรือกดเพิ่มสินค้าที่เราเฝ้าดูเอาไว้ได้นะครับคราวนี้ผมก็ add ไว้เลยนะ Messer ถ้าคลิกเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะลิงก์ไปอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นในหน้าของรายละเอียดอย่างตัวเนี้ยราคาปัจจุบันคือเขาประมูลอยู่ที่ 3,000 กว่าเยนนะครับแล้วเวลาประมูลมันใกล้จะหมดแล้วมันเหลือแค่7นาทีเดี๋ยวก็มาลุ้นกันดูตรงนี้จะเป็นหน้าพวกนี้ก็จะมีรายละเอียดอะไรหลายๆอย่างคุณก็สามารถคลิกดูได้เลย ก็คลิกดูรายละเอียดดูกล่องคือจะซื้อเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ดูสภาพของสินค้า ดูผู้ขายที่เขาลงรูปเยอะๆรูปที่มันแบบเห็นทุกซอกทุกมุมอ่ะยิ่งดี เดี๋ยวผมก๊อป Messer Type F01 ไปเช็คในเว็บไทยก่อนอันนี้ 2,000 อันนี้ 1,800 นะครับแต่ตัวเนี้ย900นะครับ900 3,000 กว่าเยนก็คือประมาณ900นะครับในไทยก็ตอนนี้ราคาประมาณคูณ2อ่ะคือคูณ2อัพไปเลยนะครับ คราวนี้ผมจะประมูลตัวเนี้ยผมก็กดเข้าร่วมการประมูลเลยปุ่มสีฟ้าๆเนี่ยเอ้ยปุ่มสีส้มๆโทษทีแล้วก็เสนอราคาไปนะครับตรงเนี้ย เขาจะบอกว่าเรามียอดเงินอยู่เท่าไหร่อันนี้ผมเติมไป 20,000 เยนนะครับก็ผมก็ใส่ไป 3,700 เยนนะครับเสนอราคาปกติ สำหรับการเสนอราคาแบบรอเวลาหรือว่า sniper นะครับง่ายๆเลยก็คือเราใส่เงินเข้าไปนะครับแล้วก็ทางระบบเนี่ยจะวางเงินของเราไว้ในช่วงท้ายๆก่อนที่การประมูลจะจบลงนะครับถ้าใครอยากจะไปลุ้นด้วยวิธีแบบนี้ก็เสนอราคาแบบ sniper ได้เลยครับ การเสนอราคาของคุณ 3,700 เยนนะครับรออีก7นาทีจะหมดละ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดูว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ ระหว่างนั้นเราก็ หากันพลาดูไปเรื่อยๆนะครับอย่างอันนี้ Master Grade Hi New Gundam อันนี้แต่ว่ามันเป็นตัวเดิมนะราคาก็ที่ญี่ปุ่นก็ประมาณ 1,500 นะครับราคาประมูลล่าสุดตอนนี้ เลื่อนไปเรื่อยๆคือมันก็มีตัวแปลกๆมาให้เราดูเยอะอย่างเนี้ย Master Grade Blue Flame อย่างเงี้ย ประมูลที่700ถ้าชนะแล้วได้มาราคา 700-800 ผมก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าในไทยมันก็ 1,500 1,600 ใช่ปะล่ะ700 กว่าบาทนะครับแต่ว่าอีก3วันนะคือผมคิดว่าถ้าใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวราคามันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ระหว่างที่ผมดูตัวอื่นไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็มันบัญชีของฉันเนี่ยมันขึ้นข้อความมาละมี1ข้อความมาละเข้าไปดู ผมว่าผมชนะแล้วล่ะผมได้ละตัวนี้สำเร็จนะครับก็ประมูลมาได้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปเข้าไปดูรายละเอียดกัน ผมชนะการประมูลตรงนี้มันจะขึ้นเลยคุณชนะการประมูลนี้เข้าไปในบัญชีของฉันเนี่ยมันก็จะมีข้อความแล้วก็หมวดเหตุการณ์สำคัญตรงนี้ก็เข้ามาเหตุการณ์สำคัญก็จะแจ้งเลยว่าคุณชนะการประมูลแล้ว yes นะครับ คือเราก็จะโดนหักเงินไปเรียบร้อยนะครับจากยอดคงเหลือเนี่ยก็จะหายไปประมาณ 3,600 ก็จะมีข้อความอะไรเนี่ยส่งเข้ามาเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูในรายละเอียดต่างๆได้นะครับสำหรับ Zen Plus นะครับก็จะเป็นบริการพิเศษของ Zen Market ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับปกติเนี่ยเขาจะคิดค่าบริการ300 เยนต่อชิ้นแต่ Zen Plus เนี่ยคือฟรีนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นเมื่อเราคลิกเข้าไปในหมวดของ Zen Plus เนี่ยก็จะปรากฏ หน้าเพจนะครับที่ทาง Zen Market เนี่ยเขาจะเลือกสินค้าขายดีของที่ญี่ปุ่นเนี่ยมาให้เราเลือกซื้อนะครับโดยจะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ที่น่าสนใจอย่างเช่นเครื่องสำอางอาหารญี่ปุ่นแฟชั่นงานอดิเรกนะครับแล้วก็จะแยกเป็นหมวดใหญ่ๆที่มีคนซื้อเยอะๆเอาไว้ด้วยอย่างเช่น figure หรือกันพลาอย่างเงี้ยเมื่อเราเข้าไปดูเนี่ยก็จะมีสินค้านะครับหลายๆชิ้นนะครับที่จะเกี่ยวกับกันพลาเนี่ยให้เราเลือกซื้อได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าธรรมเนียมครับดังนั้นใครที่อยากจะประหยัดเงินในการสั่งซื้อสินค้าเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูที่เมนู Zen Plus ได้เลยครับยังมีเงินเหลือนะครับก็เดี๋ยวจะมาประมูลต่อหากันพลาที่น่าสนใจนะครับก็เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจคือตัวไหนว่า Master Grade Gundam Build Diver Yakushiki P Bandai ด้วยโอ้ของแรราคาปัจจุบันอยู่ที่ 10,000 10,000 ก็ประมาณ 3,000 ไหนลองหาข้อมูลดูสิ ในไทยขายเท่าไหร่วะ Build Diver Yakushiki Rice Cane จาก Gundam Build Diver Lazada 6,200 ไหนดู Shopee สิ Shopee ประมาณ 5,400 สนใจอ่ะสนใจ สนใจอ่ะก็เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยผมแนะนำให้อ่านรายละเอียดให้ดีคือทางเว็บเนี่ยเขาก็จะแปลเป็นไทยให้เราแล้วนะครับบางเจ้าที่เขาขายเป็นประจำเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าสภาพของสินค้าเป็นยังไงบ้างที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อสินค้าเนี่ยจาก ZenMarket เนี่ยต้องบอกงี้ก่อนว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายหลายขั้นตอน1เลยคือค่าสินค้าที่เราสั่งซื้อหรือที่เราประมูลได้2ก็คือค่าส่งสินค้าจากผู้ขายในญี่ปุ่น มาที่โกดังของ ZenMarket 3ก็คือค่าธรรมเนียมการสั่งซื้อจากของ ZenMarket ที่เขาคิดจากเราที่เราใช้บริการเขาก็คือชิ้นละ300เยนและ4ก็คือค่าส่งสินค้าจากญี่ปุ่นคือโกดังจาก ZenMarket ส่งมาหาเราที่ประเทศไทยอ่ะ สนใจตัวเนี้ยเดี๋ยว ลองเสนอราคาดูนะครับตอนนี้ราคาปัจจุบันมัน 11,300 เยนนะครับก็ ยอดเงินในปัจจุบันที่ผมเหลืออยู่มัน 12,000 นะครับ 12,100 นะครับก็ เราก็เสนอราคาไปก็เอาให้มากกว่าที่ราคาปัจจุบันของเขาก็พอนะครับ คือลุ้นลุ้นลุ้นจริงๆไม่คิดว่าจะได้หรอกนะครับคือตัวนี้มันน่าจะแรงนะน่าจะมีคนแบบ รอ bid ช่วงท้ายๆอ่ะใช่ป่ะถ้าใครเคยประมูลมาก่อนจะรู้ว่าช่วงที่คนเข้าไป bid กันเยอะที่สุดคือช่วงที่มันใกล้จะหมดเวลา อันนี้เดี๋ยวผมลอง bid เล่นๆดูในไทยนี่คือมัน 5,000 up อยู่แล้วอ่ะในไทย 5,000 up ถ้าได้มาในราคา 3,000 กว่าบาทผมคิดว่าก็คุ้มอยู่ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นดู เฮ้ยไม่มีใครประมูลเลยเหรอ เดี๋ยวดิราคายังเป็นของผมอยู่เลย 11,500 เยน อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เฮ้ย8 7 6 5 4 3 2 1 0สิ้นสุดการประมูล เดี๋ยวนะ อันนี้คือผมได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปดูซิ กำลังอึ้งๆอยู่ อยู่ดีเสียเงิน 3,000 ให้กับของแรเลย มีข้อความมาแล้วครับบัญชีของฉัน ยอดคงเหลือของผมติดลบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่คราวนี้คือยอดเงินในบัญชีของผมมาตอนนี้มันติดลบอยู่80เยนนะครับ ผมซื้อแล้วลืมคิดเรื่องของค่าส่งของ ทางผู้ขายมาที่ ZenMarket ในเคสเนี้ย เดี๋ยวผมก็ต้องทำการเติมเงินเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเติมเงินในเว็บ ZenMarket ให้นะครับง่ายๆไม่ยากเดี๋ยวไปดูกัน คือถ้าติดลบอย่างเงี้ย ต่อให้เราประมูลได้แต่เขาก็จะไม่ส่งของให้เรานะจนกว่าเราจะเติมเงินเข้าไปซึ่งในเคสเนี้ยเราก็สามารถเติมเงินได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มเงินนะครับปุ่มสีฟ้าข้างๆยอดคงเหลือเนี่ยแหละแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเติมเงินด้วยบัตรเครดิตนะครับ ก็ใส่จำนวนเงินเป็นเยนนะครับเยนญี่ปุ่นนะครับ Japanese yen ก็ใส่เข้าไปว่ากี่เยนเราก็ใส่ไปตรงนี้ก็ ใส่หมายเลขบัตรใส่ชื่อ ใส่ วันเดือนปีก็รายละเอียดทั่วๆไปนะครับ ใครที่เคยซื้อของผ่านเน็ตด้วยบัตรเครดิตก็คงจะเข้าใจในเคสนี้อยู่แล้ว วิธีอื่นๆก็จะมีพวก Alipay นะครับ มี Alipay เติมเงินเป็นคริปโตได้ด้วยนะที่เนี่ยถ้าใครมีบิตคอยอยู่ก็เติมเป็นคริปโตไปได้เลย ก็ใส่เป็นจำนวนเยนไปนะครับ เดี๋ยวเขาก็คลิกดำเนินการต่อเดี๋ยวมันจะลิงก์ไปเอง สุดท้ายก็เป็นการโอนเงินระหว่างประเทศนะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมจุกจิก แต่ถ้าให้ผมแนะนำบัตรเครดิตอะสะดวกที่สุด ต่อไปก็คือมาดูเรื่องของการจัดส่งนะครับว่า ทาง ZenMarket เนี่ยเขาจะส่งมาให้เราเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้าง แล้วมี option อะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าบัญชีของฉันนะครับ โอเค ตอนนี้มีสินค้าอยู่3ชิ้นนะครับที่ผมเก็บเอาไว้แล้วก็รอการจัดส่ง แล้วก็อาจจะเข้าไปที่หน้าพัสดุนะครับ คลิกที่สร้างพัสดุใหม่นะครับ ตอนนี้ยอดเงินผมติดลบไปแล้วเรียบร้อย เลือกสินค้าที่คุณต้องการจัดส่งนะครับ ก็คลิกถูกให้หมดนะครับ ผมจะส่งมาทีเดียว3กล่อง เพราะว่าผมสั่งกันพลาไป3กล่อง ประมูลได้3กล่องนะครับ น้ำหนักรวมของสินค้าเขาจะประเมินให้อยู่ที่ประมาณ 2,422 กรัม คือ 2 กิโลกว่าๆนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราพิมพ์ที่อยู่สำหรับจัดส่งนะครับ ก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ ผมแนะนำว่าให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปให้มันเรียบร้อยนะครับ มันจะมีวิธีการจัดส่งอยู่หลายแบบนะครับ อย่างเช่น EMS ก็จะบอกไว้เลยว่าภายในกี่วัน 1 สัปดาห์นะครับ ทางอากาศ Airmail นะครับ 2 สัปดาห์ UPS นะครับ มันมีหลายระดับหลายราคา คือยิ่งเร็วก็จะยิ่งราคาค่าส่งก็จะสูงประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราสามารถเช็คสถานะหรือหมายเลขพัสดุได้ในส่วนไหนบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่บัญชีของฉันนะครับ ก็จะเห็นมีข้อความมา 2 ข้อความนะครับ เข้าไปที่ข้อความเขาก็จะแจ้งเลยขอแสดงความยินดีพัสดุของท่านถูกส่งแล้วบาบาบานะครับ แล้วก็จะมีคลิกลิงก์เข้าไปที่หน้าพัสดุ เช็คที่เหตุการณ์สำคัญนะครับ ก็จะส่งพัสดุเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ตัวพัสดุนะครับว่า ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ก็ถ้าเราคลิกมาที่หน้าพัสดุเนี่ยเราก็จะเห็นว่าก็จะมีหมายเลข EMS อยู่นะครับ EN 1714 ตรงเนี้ยเราคลิกเข้าไปในลิงก์นะครับได้เลยนะครับ ก็จะเป็นหมายเลขที่เราสามารถเอามาเช็คทั้งในเว็บไปรษณีย์ไทยก็ได้ขึ้นนะ ผมลองเช็คในเว็บไปรษณีย์ไทยแล้วก็ขึ้นนะครับ ก็จะแจ้งบอกเลยว่าตอนนี้สถานะของพัสดุของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่า กำลังส่งมาที่เหลือก็แค่รอนะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ของที่ส่งมาถึงผมเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลย โอเค ก็ตอนนี้นะครับของจากญี่ปุ่นนะครับ ส่งมาถึงไทยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขับรถไปที่ไปรษณีย์นะครับ เพื่อไปรับของแล้วก็ไปชำระภาษี เพราะว่าของที่ส่งมาเนี่ย คือมูลค่ามันสูงเกิน ขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้คือ 1,500 บาท แต่ว่า ไอใบแจ้งเนี่ยเขาตีประเมินไปว่าสินค้าของผมเนี่ยมีมูลค่าประมาณ 6,000 กว่าบาทเลยนะครับ ก็โดนภาษีไป1,000 กว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวไปชำระภาษีแล้วก็รับกันพลาที่ประมูลมากลับมาที่บ้านครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
ที่ช่องบริการ 3 ค่ะ
และที่เห็นอยู่นี่ก็คือกล่องพัสดุนะครับจาก ZENMARKET นะครับที่ส่งมาให้ผมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่งมาจากเมืองโอซาก้าเลยนะครับ ตัวกล่องเนี่ย ก็มีรอยบุบนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ มีการโดนแกะโดนเปิดออกเพื่อดูสินค้าด้านในว่ามันคืออะไร เพราะว่าก็อย่างที่แจ้งให้ทราบไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือผมก็โดนภาษีไปดังนั้นทาง เจ้าหน้าที่เขาคงตรวจดูข้างในแหละว่ามันมีอะไรบ้างมูลค่าเท่าไหร่มีของผิดกฎหมายหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูแล้วกันคือนี่เขาแกะแล้วเขาก็เอาเทปกาวแปะให้ผมนะครับ มาแล้ว เฮ้ เมเซอร์ครับ high grade เมเซอร์นะครับตัวที่ผมอยากได้นะครับ ก็ มาแล้วในสภาพที่โอเคนะครับ ด้านในก็ทาง ZENMARKET เขาก็จะใส่ bubble มาให้เราด้วยนะครับ กล่องที่ 2 คือกล่องนี้ครับ Master Grade Gundam The Origin นะครับเวอร์ชันอิจิบังคุจินะครับอิจิบังคุจินะฮะกล่องนี้ในไทยก็ 2,000 กว่าบาทนะครับ และกล่องสุดท้าย โอ้โห เป็นกล่องที่ผม ลุ้นมากว่าจะได้หรือเปล่ายาคูชิกินะครับพีบันไดนะครับ นี่ดูชื่อเลยนะครับ หมดแล้วนะครับ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ เปิดทีละกล่องแล้วกัน ไล่จากเมสเซอร์ก่อน มาดูกันว่าของที่เราประมูลได้มาเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงนะครับ ก็สภาพกล่องก็ โอเคนะเดี๋ยวดูข้างในซิว่า เป็นยังไงบ้าง ก็ยังใหม่นะครับ ยังใหม่ข้างใน ยังใหม่ แต่ว่า เดี๋ยวตอนต่อคงมานั่งเช็คแผงกันอีกทีนึง แต่ผมคิดว่า ก็คงไม่มีแผงไหนขาดหรอกเนาะ ก็จะเป็น กันดั้ม The Origin นะครับ Master Grade แต่อันเนี้ยมันจะเป็นเวอร์ชันอิจิบังคุจิ แกะให้ดู กล่องก็จะแบนๆนะครับ แบนๆ เดี๋ยวเช็คด้านในหน่อย โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียหาย แต่ว่าเวอร์ชันอิจิบังคุจิเนี่ย เท่าที่ผมเช็คราคาในเว็บเท่าที่เขาขายกันตอนนี้ประมาณ 2,000 โอเค อ่ะ ต่อไปกล่องสุดท้าย กล่องที่ ลองประมูลดูเล่นๆ แต่ดันได้จริง <laughs> แล้วก็เป็นตัวที่ ผมสนใจมากๆด้วยนะครับ โอ้โห เหมือนจะเป็นกล่องแบบแนว monotone นะครับ แต่ว่าจะเป็นสีออกแบบทอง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 แบบไม่สะท้อนแสงอะนะครับ โอ้โห หน้ากล่องสวยมากเลยวะเดี๋ยวมาดูแผงข้างใน โอ้ my god โอ้ my god สีทองสวยมากพระเจ้า ทองแบบเงามาเลยอะ ดีมากอะเฮ้ยตัวนี้แบบบอกเลยว่าคุ้มคุ้มฝุดฝุดสีทองสีทองเพียบเลยนะครับ สีทองทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ 3 กล่องจาก ZenMarket นะครับ และที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็คือเป็นสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ในการสั่งซื้อสินค้าและก็ประมูลสินค้าจากญี่ปุ่นส่งมาไทยของผมในรอบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีค่าสินค้าก็คือค่ากันพลาทั้งหมด 3 กล่องนะครับ ผมตีเป็นราคาไทยให้แล้ว มีค่าส่งจากผู้ขายนะครับมายังโกดังของ ZenMarket มีค่าส่ง EMS นะครับจากญี่ปุ่นมาไทย มีค่าธรรมเนียมของ ZenMarket และสุดท้ายก็คือเงินค่าภาษีนะครับ ในกรณีที่สินค้าเกิน 1,500 บาทที่ผมต้องจ่ายไป มูลค่ารวมทั้งหมดก็ประมาณ 9,000 บาท ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็ประมูลสินค้าจากญี่ปุ่นนะครับสำหรับคนที่สนใจ ผมแนะนำง่ายๆเลยคือให้หาของที่มันหายาก แล้วก็ ไม่มีขายในไทยจริงๆนะครับ ในเคสนี้ผมจะถือว่าการประมูลหรือสั่งซื้อสินค้าครั้งนี้จะดีมากๆเลย ส่วนใครจะมองว่าคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ย อันเนี้ยก็ต้องดูในหลายปัจจัยนะครับ ส่วนสำหรับของผมในรอบนี้นะครับ ที่ประมูลมาทั้งหมด ผมจะมองว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มก็ ขอบคุณครับ